คุณผู้หญิงครับ <laughs> คุณผู้หญิงครับ ขอเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย เอากุญแจรถฉันมานะ เอามานี่เลยไอ้บ้า เอามาสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจะเอารถฉันไปไหนหยุดเฮ้ย เฮ้ย คุณคะ
ว่าไงครับคุณมีอะไรครับ
มันมีคนเล่ร่อนขับรถฉันไปนะคะคุณช่วยพาฉันไปเอารถหน่อยได้ไหมคะมันขับไปทางนั้น
เชิญครับเชิญครับขึ้นได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ รีบไปเลยค่ะ
ไปไหนนะคุณ
คุณตรงไปก่อนค่ะ เอ้า นั่นไงนั่นไงคุณรถฉันน่ะนั่นไงไปเลย คุณคะ ว่าแต่คุณบังเอิญขับผ่านมาทางนี้พอดีเหรอคะ ทำไมตานั่นถึงได้เอารถราคาแพงๆมาจอดไว้ในย่านจนๆแบบนี้นะ
คุณครับ เดี๋ยวคุณรอผมอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลงไปดูลาดราวก่อน
นี่ พวกคุณสองคนเป็นพวกเดียวกันเหรอเนี่ย
นี่คุณคิดจริงๆเหรอว่าผมจะช่วยผู้หญิงหัวสูงและเห็นแก่ตัวอย่างคุณนะฮะ
คุณพูดอะไรอ่ะนี่มันแกล้งกันชัดๆ
นี่ก็เป็นแค่บทเรียนเองนะแม่หนู
บทเรียนอะไร นี่พูดอะไรของพวกคุณเนี่ยฉันไม่เข้าใจ
นี่ไง
นี่มันกุญแจรถฉันนี่เอาคืนมานะ
เดี๋ยวคุณใจเย็น ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะว่าคุณอย่าคิดทำอะไรโง่ๆล่ะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ
นี่คุณพวกเราไม่ได้จะมาปล้นคุณนะ เราแค่อยากให้คุณได้รับบทเรียน
คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะทางนี้ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับ
ไม่ค่ะ จะเรียบร้อยได้ยังไง ก็สองคนเนี้ย รวมหัวกันขโมยรถฉันมาเนี่ย
คุณสองคนแน่ใจนะครับ ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้
อะไรนะ
ผมได้รับรายงานว่า มีคนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในบ้านหลังนี้ จากเหตุการณ์ชนแล้วหนี
ผู้หญิงคนนี้แหละที่เป็นคนร้าย
แกพูดมั่วอะไรของแก ก็เห็นอยู่ว่า แกขโมยรถฉันมายังจะมาใส่ร้ายว่าฉันเป็นคนร้ายงั้นเหรอ
นี่คุณน่ะเลิกโกหกได้ละพวกเราอะเห็นนะว่าคุณถอยรถมาแล้วชนน้องคนนั้นเขาอะและแทนที่คุณจะลงมาช่วยเขาแต่คุณกลับไปช่วยเหลืออะไรเขาสักนิดนึงเลยแกตัว
นี่ก็ตอนนั้นฉันไม่เห็นนี่ว่า ใครอยู่หลังรถฉันอะแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไง
แม่หนูลองหันหลังไป แล้วเข้าไปชะโงกที่บ้านหลังนั้นดูซิ ไปซิ แล้วแม่หนูลองถามตัวเองซิว่าแม่หนูเนี่ย เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
โอ๊ย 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 ช่วยผมด้วย โอ๊ยคุณผู้หญิงโอ๊ย คุณผู้หญิงช่วยผมด้วยสงสัยขาผมจะหัก โอ๊ยอย่าเพิ่งไปช่วยผมด้วย คุณผู้หญิงอย่าเพิ่งไป โอ๊ย
คือ ฉันไม่รู้จักเขานะคะ
นี่คุณ คุณเลิกโกหกได้แล้วนะ พวกเราเห็นหมดแล้วแหละว่าคุณถอยหลังรถมาชนน้องเขา แทนที่คุณจะลงมาช่วยเหลือเขาสักนิดนึงแต่คุณกลับแล้งน้ำใจมากๆเลยไม่ช่วยเหลืออะไรเขาสักอย่างเลยคนเห็นแก่ตัว
ก็ตอนนั้นฉันไม่เห็นว่ามีใครอยู่หลังรถฉันนี่ แต่ฉันจะไปรู้ได้ยังไง
นี่แม่หนูยังจะเถียงอยู่เหรอ พวกเราต้องใช้วิธีนี้ ก็เพราะอุบัติเหตุเนี่ยทำให้นายบอยเนี่ยออกไปทำงานหาเลี้ยงชีพครอบครัวไม่ได้เลย
นี่แล้วก็ไม่แน่นะว่าน้องเนี่ยเขาจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า สิ่งเดียวที่พวกเราอยากจะขอจากคุณให้คุณช่วยเหลือเขาบ้าง เล็กๆน้อยๆก็ยังดี ค่าใช้จ่ายเนี่ย โรงพยาบาล ค่ารักษาพยาบาล ค่ายา คุณมันแรงน้ำใจจริงๆ
คุณตำรวจ คุณช่วยเอากุญแจรถของฉันกลับคืนมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะฉันขอร้องล่ะ
ก็ถ้าที่สองคนนี้พูดเป็นความจริง ผมคงต้องเชิญตัวคุณไปโรงพัก เพื่อเริ่มกระบวนการสืบสวนครับ
นี่พาฉันไปโรงพักเลยเหรอ คุณไม่รู้เหรอว่าคุณพูดอยู่กับใคร
ผมรู้ว่า ผมกำลังพูดอยู่กับคนร้ายไงครับ
ไม่ไม่
ถ้าคุณไม่พร้อม ที่จะจ่ายเงินให้ผู้เสียหาย สิ่งที่ยุติธรรมที่สุดสำหรับการชนแล้วหนี ก็คือคุณต้องไปกับผม
ไม่ ไม่คุณตำรวจ ฉันขอร้องแล้วค่ะปล่อยฉันเถอะนะ ฉันยอมรับก็ได้ เดี๋ยว ฉันจะจ่ายค่าเสียหายให้เขาทั้งหมด แต่ฉันจะ เซ็นเช็คเปล่าให้เขาแล้วก็ให้เขาไปใส่จำนวนเงินเอาเองเขาจะต้องใช้เท่าไหร่ก็ให้เขาใส่ไป
นี่ผมพูดตามตรงเลยนะตอนที่เกิดอุบัติเหตุใหม่ๆอ่ะ คุณน่าจะอยู่ในเหตุการณ์ อย่างน้อยอ่ะ คุณพาเขาไปโรงพยาบาลเท่านี้คุณก็ไม่ต้องมาเสียเงินอะไรแบบนี้แล้ว ถ้าคุณไม่ชิ่งไปซะก่อน
คุณตำรวจคุณจะทำอะไรเนี่ย ก็ในเมื่อฉันจ่ายค่าเสียหายให้เขาแล้วนี่แล้วมาจับฉันทำไม
จะยังไงก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นคดีอาญา ยังไงผมก็ต้องพาคุณไปที่โรงพัก เพื่อเริ่มกระบวนการสืบสวนต่อ
ไม่ฉันไม่ไปนะ
เดี๋ยวผมไปรอคุณสองคนที่โรงพักนะครับ ตามที่ตกลงไว้ ไป
ไม่เลยไปสิ ไปฉัน
อยู่ในบ้านนี่แหละ
กดเลยกด
ใครครับ
นี่ลุงตีกับพี่โน้ตเองนายบอย เราสองคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มาให้นายด้วยละ
ครับรอเดี๋ยวนะครับ
นี่มาแล้วลุง
เฮ้ยมาแล้วนะ
อ่ะ นี่เป็นเช็คค่ารักษานะ เก็บไว้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
หายเร็วๆนะ